กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lady K Slot กันอีกเช่นเคยจ้า แล้ววันนี้เรากลับมากับเกม Candy Burst นะคะ อ่า เมื่อกี้เรามาด้วยทุน แปดสิบเก้า บาทนะทุกคน เดี๋ยวจะมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไป เราก็เริ่มกันไปเลยนะเรื่อยๆทุกคน อ่า ยังไงต่อ ยังไงต่อ จังหวะนี้ scatter จะลงหรือเปล่า อือหือ มาทั้งแถวไป เออ มาไหม โอ้โห เรียบร้อยมาเว้ย โอเค มา scatter เข้านะคะ สิบรอบทุกคน มา จะได้สักเท่าไหร่ เฮ้ย อือหือ นึกว่าจะเงียบยาวนะคะ อ่า จรวดมาสองไป จัดไปก่อน สิบสอง บาท อ่า ไปต่อ ไปต่ออีก สิบ บาท อือหือ อีกหกรอบยังไง เออ สวย สวย โอเค อีกสามรอบสุดท้ายทุกคน สองรอบสุดท้ายแล้วนะคะ อ่า โอเค เริ่ม สิบสาม บาทจ้า รอบสุดท้าย อือหือ สวยมาก <laughs> ได้มา แปดสิบหก บาทนะคะทุกคน ไปต่อเลย อย่ารอช้า ไปกันยาวๆวันนี้ เออ มา จรวดไปแล้วหนึ่ง โอเค ไปตามอีกสี่บาท อือหือ อ้าว ไปรัวๆว่ะ ยังไงต่อจังหวะนี้ อ่ะ เราปรับเบรกกันก่อนนะคะทุกคน แปดบาทจ้า ไป ยังไง อือหือ มาละหนึ่ง มาละหนึ่ง อ่า จัดไปก่อน ยี่สิบสาม บาทนะคะ ไปต่อ เออ มา อือหือ อ่ะ ทุกคนสำหรับใครที่อยากจะตามมาเล่นนะคะ ลิงก์สมัครอยู่ใต้ล่างนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Lady K Slot กันด้วยนะคะทุกคน อ๋อ อย่าลืมไปตามกิจกรรมในกลุ่ม Facebook กันนะคะ ลิงก์ที่อยู่ใต้ล่างนี้เช่นกันจ้า ปักหมุดไว้ให้แล้ว เรามีกิจกรรมดีๆมาแจกกันเพียบเลยนะคะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ อ่ะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะคะว่าจะเป็นยังไง อ่า ตอนนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วนะทุกคน จาก แปดสิบเก้า บาท อือหือ อ่า มา scatter ลง โอ้ย โอ้โห ลงมาจริง ยังพูดไม่ทันจบได้ไปต่อนะคะ มา ต้องปังแล้วป้ารอบเนี้ย เฮ้ย ยังไง ยังไง เงียบเลย อือหือ เกือบ เกือบ เกือบไปทุกคน เออ มา อือหือ ไปต่อ อีกห้ารอบนะคะ สองร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วทุกคน อ่า สวย โอเค อีกสามรอบสุดท้าย ยังไง ยังไง อือหือ รอบสุดท้าย เออ เออ มา สวยไปอะจ้า สามสิบห้าบาท เอ้ย มาต่อเรื่อยๆว่ะ เรื่อยๆว่ะ อือหือ จบไปแล้วนะคะ เรียบร้อย ได้มา สองร้อยยี่สิบสาม บาททุกคน อ่ะ ปรับเบ็ดเลยจ้า ยี่สิบ บาทไปต่อ ตอนนี้ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วนะคะ เออ ไปเรื่อยๆ มา เฮ้ย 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 ยาวไป ยังไง เฮ้ย อือหือ เอ้ย มาไหม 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 จังหวะนี้ อือหือ ยัง ยัง โอ้โห อะ โอเค ไม่เป็นไร ไปต่อจ้า เออ ไปต่อ ไปต่อ โอ้โห วันนี้สุดยอดมาก ลุ้นยากมากทุกคน อ่า สู้ต่อไปจ้า โอเค ส้มมา จะโหลดมา ไป สวย โอเค สี่สิบเก้า บาท ไปต่อค่ะ อืม อ่า มา scatter มา โอ้โห มาช่วยชีวิตสุด เออ แต่ต้องปังๆนะจ๊ะ มาลุ้นกันเลยยังไงรอบนี้ จะปังไม่ปัง อ่า จัดมาก่อนแล้ว ร้อยสิบสี่ บาท ไปต่อ สวย โอ้โห ทั้งแถว มา เออ จัดไปก่อน ห้าสิบสอง บาทนะคะ อื้อหือ ไปต่ออีก มาต่อ โอ้โห น่าอยู่เรียงกันมาก โอเค มา ร้อยเจ็ดสิบหก จัดต่อไปอีก เก้าสิบหก บาทค่ะ จังหวะนี้ อื้อหือ สุดยอดมากแม่ เออ โอเค เรียบร้อยได้มา ห้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ เอ้ย ขึ้นเป็นพันละทุกคน ไม่ธรรมดา อ่า อีกสองรอบสุดท้าย สวย อ่า จบไปแล้วนะคะ ได้มารอบนี้ทั้งหมด เก้าร้อยสิบ บาทจ้า แม่ปังมาก โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราปรับเบ็ดกันเลยนะคะ สี่สิบ บาทไปต่อจ้า อ่า ยาวแล้วว่ะ เรื่อยๆ เรื่อยๆ โอเค ไปต่อ ยังไงวันนี้ อื้อหือ โอ้ เหลือแปดร้อยแล้วยังไงครับ อ่ะ สำหรับใครที่อยากจะตามมาเล่นเกมนี้นะคะ ลิงก์สมัครอยู่ใต้ล่างนี้นะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Lady K Slot กันด้วยนะคะ อ่า ไปจ้า เข้า scatter กันอีกแล้ววันนี้ อือหือ อยากได้แบบจะจะอะครับ สักทีไป ยังไง เออ มา สี่สิบแปด บาท เฮ้ย อีกสามรอบสุดท้ายยังไงเนี่ย ได้ไหม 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 อือหือ ยังไงฮะ ได้ไหม ยังไงฮะ โอเค อ่ะ ได้อยู่ จรวดไป อ่า ห้าสิบหก บาท ไปต่อจังหวะนี้ อือหือ สวย โอ้โห ทั้งแถบไป เออ สวย เลิศมากแม่ โอเค จบไปแล้วนะคะ ได้มา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทรอบนี้ ปรับเบ็ดกันเลยจ้า หนึ่งร้อย บาทนะคะ ไปต่อยาวๆ ไปยาวไปยาวไปแม่วันนี้ อ่า มาแล้ว เออ มา หกสิบ บาท ไปต่อ โอเค สองร้อยสามสิบ นะคะ สวย ลงมาต่อเรื่อยๆจ้า ยาวไป มา ต่อ อือหือ วันนี้เป็นอะไรที่ยาวนานมากแม่ โอ้โห แต่ก็น่าลุ้น อะ ไปจ้า สามร้อยห้าสิบ มาไหม scatter อือหือ ยังนะ อ่า จรวดไปต่อมาต่อ เก้าสิบห้า บาท โอเค มา ยังไง เออ มา สิบ นะคะ มาจะถึง สามพัน แม่แม่อีกนิดเดียว ยังไง อ้า มา scatter มาจ้า โอ้โห นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว อ่า โอเค มาดูซิรอบนี้จะได้สักเท่าไหร่นะคะ อ่า สวย อีกตัวนึง อื้อหือ ไม่ได้ โอเค ไป เจ็ดร้อยสามสิบ จ้า มายาวแล้วทุกคน ยาวแล้ว ยาวแล้ว ยังไง เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือ นี่ก็จะเงียบ อีกสามรอบสุดท้ายนะคะ ตอนนี้ ห้าพัน แล้วทุกคน เออ สองรอบสุดท้ายไป สวย โอเค จรวดมา อ่า จัดไป แปดร้อยห้าสิบ บาท อีกหนึ่งรอบสุดท้าย โอ้โห จบไปแล้วนะคะ ได้มา สี่พันสิบ บาท ทุกคนรอบนี้ขึ้นเป็น หกพัน จ้า โอเค ปรับเป็นเลย สองร้อย บาทนะคะ ทุ่มสุดๆ มา ต้องได้แล้วป่ะแม่ ต้องเข้าแล้วป่ะ เออ ต้องปังๆแล้วไหม ทุ่มทุนขนาดนี้ อ่า แต่เราก็กำไรเยอะแล้วนะ <laughs> เรามาด้วยทุนห้า ไอ้ แปดสิบเก้า บาทนะคะวันนี้ อ่ะ ไปต่อ สำหรับใครที่อยากจะตามมาเล่นเกมแบบนี้นะคะ ลิงก์ที่อยู่ใต้ล่างนี้เลยจ้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Lady K Slot กันด้วยนะคะทุกคน อ่ะ โอเค ทุกคนมาต่อกันเลยยาวๆ ไปสี่ร้อยนะคะ อืม ขอ scatter อีกทีได้ไหม อยากได้แบบจะจะปังๆเลยอะ ทีเดียวเลย อือหือ วันนี้คือสุดยอดมากแม่ เป็นอะไรที่แบบว่าเยอะเก่ง อ่า โอเคไป สองร้อยสิบ บาท อ้าว ยังไง ยาวไหมเนี่ย ยาวไหม หรือจะไม่ได้ไปต่อวันนี้ อือหือ ก็ยังยื้อกันไปยื้อกันมาอยู่นะคะ <laughs> อ่ะ เอ้ย สวย โอเค หนึ่งพันนะคะ มาต่อทั้งแถบ เออ อือหือ อือหือ อ่า จัดไปสวยๆ ห้าร้อยบาท อ่า เรียบร้อย scatter ลงมาต่อจ้า รอบนี้ขอปังๆ ปัวๆ อือหือ สี่ตัวไป สิบสอง รอบ รอบนี้ต้องปังแล้วป้า เออ มาขนาดเนี้ย สักที ขอสักที ขอสักที อ่า สวย อือหือ ไปจ้า ห้าร้อยหกสิบ จรวดไปต่อ สามร้อยยี่สิบ นะคะ อีกแปดรอบทุกคน โอเค จรวดไป ห้าร้อยแปดสิบ จังหวะนี้ อืม สวย เอามาต่อ ต่อ ต่อไป ยาวไป หมื่นแล้วทุกคน ขึ้นหมื่นแล้ว ขึ้นหมื่นแล้วทุกคน อือหือ เป็นอะไรที่สุดยอดมากวันนี้ อ่ะ โอเค ลงมาต่ออีกร้อยหกสิบนะจ๊ะ ไปต่ออีก อือหือ ทั้งแถว สวยไป อีกสี่รอบสุดท้ายของเรา scatter รอบนี้อีกสี่รอบสุดท้ายนะคะ ไปจ้า โอเคมาหกร้อยสี่สิบ อีกรอบนึง โอ้โห อ่ะ ไปร้อยหกสิบ จบไปแล้วนะคะ เรียบร้อย รอบนี้ได้มา แปดพันสามร้อย นะทุกคน ขึ้นหมื่นละจ้า หมื่นห้าค่ะ อ่ะ เราปรับเบ็ดต่อเลย สี่ร้อย นะคะ ไปต่อ อ่า โอเค ยาวไป ยาวไป ยังไง ยังไง จังหวะนี้ อ่า เข้า scatter ไปอีกรอบ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น เลิศมากแม่ โอเค มาลุ้นกันไปยาวๆ อ่า อีกห้ารอบ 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 เฮ้ย ยังไง โอ้โห สวย โอเค ทั้งแถวมาแล้วจ้า มาแล้ว ท้ายมันแรง เออ สวยไปต่อ จังหวะนี้ อ่า ต่อไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ไปต่อไหม สวย สีเขียวมา โอเค จัดไปอีก หกร้อยสี่สิบ อีกสามรอบสุดท้าย โอ้โห อ่า ได้มา แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะคะ อ่า รอบสุดท้าย โอ้โห อ่า ได้มาเบาๆ หกร้อยสิบ หกร้อยสี่สิบ โอ้โห ลิ้นรัวเลยทีเดียว อ่ะ จบไปแล้วได้มา หมื่นสี่พัน นะคะทุกคน สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วจ้าตอนนี้ เลิศ อือหือ มันมาช่วงท้ายค่ะน้องๆ เออ ท้ายมันแรง อ่ะ เดี๋ยวไปต่ออีกสักนิด อือหือ เป็นอะไรที่ยื้อเก่งสุด สุดจริงวันนี้ อ่ะ เออ ไปจ้า สามร้อย scatter มาว่ะ อืม ให้มันได้อย่างนี้สิแม่ ไปสิบรอบ อ่า มาจรวดมาแล้วไปจ้า หนึ่งพันสองร้อย บาทรอบแรกนะคะ เออ ต่อเนื่องไป ต่อเนื่องไป มาอีก พันสองร้อยแปดสิบ ไปจ้า สามหมื่นแล้วทุกคน ไปต่อเนื่องไปยาวๆ อ่า อีกหกรอบสุดท้ายต่อเนื่องกันไปยาวๆ อือหือ มา ไปอีกสี่ร้อย จรวดมาต่อไปอีก พันสอง เออ อ่ะ ไป สองพันสองร้อยสี่สิบ นะคะ อีกสี่รอบสุดท้ายทุกคน ตอนนี้ขึ้นไป สี่หมื่นแล้วจ้า โอ้โห นึกว่าจะไม่มา มาช่วงท้ายจริงๆ ท้ายมันแรงสุดๆ เออ โอ้โห สี่หมื่นหกแล้วค่ะ ไปจ้า สวย อีกหนึ่งรอบสุดท้าย อ่า ได้มาหมื่นแปดนะคะทุกคน เลิศมากแม่ อ่ะ ปรับเบสแปดร้อย อีกสักนิดให้มันถึงห้าดีไหม เออ อ่ะ ไปต่อจ้ะ อ่า จรวดมาสองมา ไปแล้ว สามพันสามร้อยยี่สิบ อ่า สวยต่อไป ไป เจ็ดร้อยยี่สิบนะคะ เออ เลิศ โอเค ไปจรวดมา อ่า สามพันหก อือหือ มาต่อ ไปต่อ ไปต่อ ห้าหมื่นเก้าแล้วจังหวะนี้ หกหมื่นแล้วค่ะ หกหมื่นแล้วว่า มาว่ะ โอ้โห ได้มาอีกหมื่นเจ็ดนะคะทุกคน อือหือ เลิศมากแม่ว่าจะเอาสักห้าเข้ามากันรัวๆขนาดนี้ แสดงว่าช่วงท้ายมันมา อ้าว คูณสองไปดิ โอ้โห เรียบร้อยจัดมาหมื่นสองนะคะ ได้มาเจ็ดหมื่นห้าทุกคน โอ้โห อ่ะ ยังไงต่อ ยังไงต่อ เอ้ย โอเค มาอีกพันหกไป อีกสักนิดนึง โอ้โห เรียบร้อย มาสุดท้าย scatter รอบนี้ สิบสอง รอบจะเป็นยังไง ทะลุยอดเลยไหมจ๊ะ อ่า ไปละ เก้าร้อยหกสิบ สวย สามพันสอง อ่า พันสี่ร้อยสี่สิบ ไป แปด รอบสุดท้าย เออ หกร้อยสี่สิบ ต่ออีก อือหือ อีกหนึ่งดอก มาแล้ว ห้าร้อยหกสิบ ไปอีกพันหนึ่งนี่หว่า อ่า อีกห้ารอบสุดท้าย จรวดไปจ้า ห้าพันห้า โอ้โห ปังมากแม่ ไปสองรอบ อีกสามรอบสุดท้ายนะคะ ใกล้แล้วทุกคน ตอนนี้ เก้าหมื่นหกแล้วนะ อีกสอง อีกสามรอบ อีกสามรอบ เก้าหมื่นแปดแล้วทุกคน อีกนิดเดียว โอ้โห ไม่ได้ว่ะ <laughs> อ่ะ โอเค รอบนี้ได้มา สองหมื่นหกพัน นะคะ จบไปแบบสวยๆแล้วกันวันนี้ อ่า จากทุน แปดสิบเก้า บาท เราได้มาทั้งหมด เก้าหมื่นแปดพัน นะคะ วันนี้ทุกคนเกือบแสนกันเลยทีเดียว อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวพอแค่นี้แล้วกันนะคะ สำหรับใครที่อยากจะตามมาเล่นนะคะ ลิงก์สมัครอยู่ใต้ล่างนี้ละจ้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Lady K Slot กันด้วยนะคะทุกคน อ่า แล้วก็อย่าลืมไปตามในกลุ่ม Facebook กันนะคะ ลิงก์ที่อยู่ใต้ล่างนี้เลยจ้า เรามีกิจกรรมดีๆมาแจกเพียบ อ่ะโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย